สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาพบกับผม วันนี้นะครับ ผมเศกสกลชาแนลวันนี้จะพาพี่น้องทุกท่านมาชม การเลี้ยงปลาดุก ไว้ กินเองนะครับ นี่คือการเลี้ยงปลาดุกบ่อดินที่อยู่ข้างบ้านผมนะครับ นี่เป็น แม่ของผมเองนะครับ นี่ยังใช้สูตรโบราณอยู่นะครับ คือ ใช้ปวกเป็นอาหารเลี้ยงปลาดุกนะครับ ยังใช้วิธีเดิมๆนะครับ แบบโบราณ นี่คือการเลี้ยงปลาดุกไว้ ทำอาหารเองนะครับ ไม่ได้ทำขาย เพราะว่า บ้านผมเน้นการเลี้ยงการ ทำมาหากินเองนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าอีกเยอะครับ วันไหนกลับมาจากนาจากไร่จากนาก็ ไม่มีกับข้าวเราก็ เอาปลาดุกในบ่อของเรานี่แหละครับ ขึ้นมาทำอาหารประกอบอาหารกัน ตอนนี้ก็ กำลังให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นี่คือ หัวอาหารแบบธรรมชาตินะครับ เป็นปวกครับ คือแม่หามา จากในนาครับ เวลา ออกไปดูข้าวในนาก็ แวะหาขุดมานะครับ นี่คือสุดยอดของหัวอาหารอีกชนิดหนึ่งของธรรมชาติสร้างนะครับ ชมกันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ เดี๋ยวอีกคลิปหน้าผมจะพาพี่น้องทำอาหารปลาอีกนะครับ นี่เป็นการเลี้ยงปลาดุกไว้ ประกอบอาหารเองนะครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวชนบทอย่างเรานะครับ ดูการกินอาหาร ปลาดุกนี้ก็ อายุประมาณ1 เดือนนะครับ สำหรับพันธุ์ของปลาดุกเราก็หาซื้อจาก ตลาดนะครับ หรือ ประมง ที่เขาเพาะลูกขายนะครับ เราก็ไปหาซื้อมาปล่อยเลี้ยงกัน นี่คืออาหารธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือปวกครับ โดยไม่ต้องซื้อหัวอาหารนะครับ เราต้องหาเองในป่าในที่นาของเรา นี่คือสุดยอดของอาหารป่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมา ชมครับ ปลาดุกชอบมากเลย นี่ นี่คือความสุขของชาวบ้านนะครับ ชาวชนบทอย่างเรา เลี้ยงเองกินเองครับ ต้องขออนุญาตใช้ภาษาในฟิล์มด้วยนะครับ เพื่อจะได้ถามแม่ครับ นี่คือแม่ของผมนะครับ แม่ลงทุนซื้อจักบาทปลานี่ฮะ ลุมันฮะ
200
โอ้ ได้หลายโตอยู่ได้นี่
ได้ 140 โต
ซื้อจักเทื่อแล้วนี่ฮะ
ซื้อเทื่อเดียว
แล้วยังสิเอามาลงอีกอยู่บ่
แล้วจากนั้นเรามาเพาะอีก จากนั้นเอาลง เอาตัวนี้กินหมดซะก่อน
แปลว่าต้องได้สองชุด
สองชุด สองชุดหรือสามชุด ชุดหนึ่งก็ได้แค่เดือนปลายก็กินได้แล้ว นี่ก็เอาขึ้นมากินแล้ว มาทำอาหารแล้ว
อันที่กินเมื่อคืนนี้ก็ปลาดุกนี่แหละเนาะ
เออ ไปเฮ็ดบุญแด่ ไปวัดไปวา เสือบาตร เสือพก
แม่เขาบอกว่าได้เอาขึ้นมาประกอบอาหารให้ผมได้ชิมแล้วนะครับ เมื่อคืน บางทีแม่ก็จะเอาขึ้นมาประกอบอาหารไปวัดนะครับ แม่ผมชอบไปวัด
เฒ่าแล้วเฮ้ย อายุก็ 60 กว่าแล้ว
ชมครับ วิถีชีวิตของบ้านผมนะครับ ยังใช้ปวก ยังใช้ของธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ
อาหารชั้นหนึ่งแล้วอันนี้
นี่ นี่คือวิถีชีวิตจริงๆ นะครับ นี่ของจริงนะครับ
เลี้ยงกบเลี้ยงปลา เลี้ยงไว้กินก็ไม่ได้เสียเงินซื้อ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมการเลี้ยงกบด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องเศกสกลคนบ้านป่า ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปอีก ให้ท่านพี่น้องได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ